วันนี้นะคะพวกเราเดินทางกันมาแต่เช้าจากอุบลราชธานีนะคะ จากอำเภอโขงเจียม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ โนโวเทล พาเดินลงมาข้างล่างนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่ตรงนี้นะคะ ลมแรงมาก พามาเดิน ทัวร์นะคะเที่ยวชมโรงแรม สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับแม่นุชจ้า วันนี้นะคะพวกเราเดินทางกันมาแต่เช้าจากอุบลราชธานีนะคะ จากอำเภอโขงเจียม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ โนโวเทล ริมแพระยอง ริมแพหรือริมเพ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ พามาดูในห้องค่ะ อันนี้พวกเราอัปเกรดจากห้องเอ่อ ไทย Superior ไหม น่าจะเป็น Superior มาเป็นห้องสวีทนะคะ ก็จะประมาณนี้ พาเพื่อนๆมาดูค่ะ นี่ก็จะเป็น ห้องรับแขกนะคะ สามารถเห็นวิวทั้ง นี่ sea view pool view garden view มีครบเลยนะคะ ห้องที่พวกเราอยู่วันนี้ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวตอนลงไปข้างล่างมนุษย์ค่อยพาเพื่อนๆดูข้างล่างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างปีที่แล้วก็พักที่นี่ค่ะสระว่ายน้ำจะมีด้วยกันสระใหญ่สองแล้วก็สระเด็กนะคะ พามาดูห้องสวีทของ ที่ โนโวเทล จ้า นี่เลยนี่ เหนื่อยมากค่ะ มาจากอุบลโขงเจียมเลยนะคะ สิบกว่าชั่วโมงนี่ เตียงนะคะ ก็จะเป็นเตียง double เดี๋ยวเขามาทำเตียงเสริมให้ค่ะ ห้องใหญ่มากนี่ ตรงนี้พามาดูในส่วนของห้องนอนค่ะ เดี๋ยวจะมีแม่บ้านขึ้นมาทำเตียงให้ทีวีก็ มีด้วยกันสองเครื่องนะจ๊ะนี่ ห้องใหญ่ห้องใหญ่จากตรงนี้ก็จะมี ระเบียงฝั่งนู้นแล้วก็ระเบียงฝั่งนี้ด้วย นะคะพามาดู ทีนี้นะคะก็จะพามาดูในส่วนของนี่ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็ room type suite room ก็จะประมาณนี้ มีอ่างอาบน้ำนะคะ แบบนี้ ห้องน้ำโรงแรมที่นี่ก็น่าจะสร้างมา สักพักหนึ่งแล้วล่ะนะคะ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ แล้วก็จะมีเสื้อคลุมนะคะ แล้วก็จะมีเมนูค่ะ แล้วก็จะมีตู้เซฟนะคะ มีไดร์เป่าผม มีถุงใส่เสื้อผ้าส่งซัก แล้วก็ รองเท้านะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับในห้องของ Room Type Suite Room นะคะ พวกเราอัปเกรดขึ้นมา เดี๋ยวแม่บ้านจะมาทำเตียงให้ พ่อลูกจะลงไปจัดระเบียบรถค่ะนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันมาตรงส่วนของ Coffee Bar ก็จะมีเครื่องทำกาแฟ มีกาน้ำร้อน มีกระติกน้ำแข็งนะคะ มีคอมน้ำที่เป็น complimentary complimentary ให้สี่ขวด แล้วก็แก้วนะคะ แล้วก็ ในนี้ไม่มีอะไรนะจ๊ะ ในนี้ไม่มีจานไม่มีช้อนให้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโรงแรมที่นี่กี่ดาวนะคะสำหรับในส่วนของ Novotel นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกมีโต๊ะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไม่รู้จะพาไปดูในส่วนของ ข้างล่างสระว่ายน้ำทีหลังนะคะ อยู่ที่นี่หนึ่งอาทิตย์จ้าเพื่อนๆจ๋า สาวน้อย happy ไหมลูก happy ไหมคะ พาเดินลงมาข้างล่างนะคะ ก็บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเหมือนปีที่แล้วนั่นแหละนะคะ มาถึงห้องเราก็เดินลงมาเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันนะ ก็เหมือนปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วมาจากนอร์เวย์ก็ กลับอุบลก่อนแล้วก็มาพักที่นี่เหมือนเดิมค่ะ ระยองโนวาเทลระยองนะคะ นี่เดินมาดูตรงนี้นะคะ สระว่ายน้ำใหญ่ตรงนี้นะคะ นี่ พาเพื่อนๆมาดูกัน นี่เลยค่ะ มีสปงสปา มีอะไรนะคะ อันนี้คือสระใหญ่นะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งคืนเราจะได้ย้ายไปอยู่ตึกนู้น เพราะว่าตึกเขา renovate เราขออัปเกรดเขานะคะ กว่าจะถึงนะคะ จากอุบลจากโขงเจียมสิบกว่าชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวเด้เพื่อสิฮอดพี่น้องเอออยากพา ลูกมาเที่ยว ตรงนี้บ่มีอิหยังกินซ้ำ อ๋อ อันนี้จะเป็นส่วนของ breakfast นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องฝั่งทาง อันริมทะเลนะคะ แต่ว่าห้องเขาก็เป็น sea view คือกันจ้ะ เดินออกมา อันนี้จะเป็น สระว่ายน้ำที่สองนะคะ หกโมงกว่า ลมแห้งแห้งพี่น้อง อากาศไม่ค่อยดีปานใดดอก เป็นหน้าฝนบ้านเฮาเบิ่งหน้ามนุษย์เนี่ย <laughs> หน้าไม่ฉ่ำเพราะว่าเย็นแล้วนะคะ ทางพุ่นก็จะเป็นอาหารแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำที่สองริมทะเลนะคะ พามาเบิ่ง ไม่ค่อยถ่ายรูป คลื่นแห้งขนาด ตาลคู่นะคะ ตาลคู่ยังอยู่หม่องเก่าแล้วก็ สระใหญ่ เดี๋ยวเราสิย่างไปตรง สระเด็กนะคะ ลมแห้งขนาดพี่น้อง ลมแรงมากๆนะคะ เบิ่งกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สระเด็กนะคะ พาเพื่อนๆเดินมาดูจะบอกว่า ลมแห้งขนาดพี่น้อง อันนี้เป็นส่วนของ สระเด็กนะคะสระเด็กเขาก็ใหญ่เลยจ้ะมองนี้ พาเพื่อนๆเบิ่ง เราจะให้ดูว่าลมแรงมากๆเบิ่งพี่น้อง สระว่ายน้ำ โอ้ ลมแรงมากนะคะ ฮัลโหล สามันตาไม่ไปนะลูกมาเข้ามาเร็ว โอ้ย ถึงแล้วลมแรง ฮะ เสียบปะจ๊ะ ลมแห้งขนาดจ้ะ ลมแห้งขนาดจ้ะ โอ้โห ปลิว ลมแห้งขนาด แรงมากๆเลยค่ะ ลมแรงมาก ข้างหน้าหาดนะคะ จะมีคำว่า โนโวเทล หรือคำแต่ว่าไม่รู้ พาพามายางนิดเดียวก็จำ ลมแรงเกิน แรงมาก พามาเดิน ทัวร์นะคะ เที่ยวชมโรงแรมนะคะ